ขอเจริญพร ท่านผู้ว่า ราชการจังหวัด พร้อมทั้งหัวหน้าส่วน ราชการบางส่วน ท่านพระกำนัน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ซึ่งท่าน ผู้ว่า ได้มีโครงการ ถวายทำบุญใส่บาตร ในช่วงเข้าพรรษาอยู่นี้ ทุกวันพระ วันพระแรกก็คือวัดบ้านกอก โครงการท่านออกมาวันแรกคือวัดบ้านกอกในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทุกคนตั้งใจทำคุณงามความดี ทำคุณงามความดีบางคนก็อธิษฐาน งดเหล้าเข้าพรรษาอย่างนี้เป็นต้น วันนี้อาตมาภาพ จะ ให้คุณธรรมนำไปใช้ในระหว่างอยู่อาการของเรือน ให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นธรรมะคุณธรรมสี่ข้อจะให้นี้ ข้อหนึ่งคือสัจจะ สัจจะเป็นภาษาบาลีเมื่อแปลเป็นภาษาไทยเราคือความซื่อสัตย์ ระหว่างกับสามีภรรยา ข้อนี้คุณธรรมข้อนี้สำคัญมาก ในการครองเรือน ถ้าหากครอบครัวใดมีธรรมะสักข้อนี้ สัจจะข้อนี้ ถึงจะไม่มีพระมากไม่มีก็ตามก็มีความสุขได้ ความสุขเกิดขึ้นต้องมีธรรมะ คือความซื่อสัตย์ต่อกันระหว่างสามีกับภรรยาภรรยาซื่อสัตย์ต่อสามีสามีซื่อสัตย์ต่อภรรยาภรรยาไม่นอกใจสามีสามีไม่นอกใจภรรยาอันนี้คือความซื่อสัตย์แน่นอนถ้าครอบครัวใดมีธรรมะข้อนี้แล้ว จะบ้านเล็กๆเล็กๆก็ตามมีความสุขได้ สุขนั้นมีสองอย่าง โบราณท่านว่าหนึ่งสุขกาย สองสุขใจทุกข์ก็เหมือนกัน มีสองอย่างหนึ่งทุกข์กายสองทุกข์ใจ โบราณท่านว่าทุกข์กาย หาทุกข์กายทนละ ทุกข์ใจทนยาก ทนยากจะมีบ้านหลังโตๆเท่าสลานการเปลี่ยนก็ตามแต่เป็นเงินร้อยล้านพันล้านก็ตามถ้าทุกข์ใจแล้วยาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนที่ ไม่มีทางออกกินยาตายบ้างฆ่าตัวตายเองบ้างอันนี้คือแน่นอนคือสัจจะ ท่านนั้นขอฝากนำไป ต่อไปคุณธรรมข้อสองธรรมะ ธรรมะแปลเป็นภาษาบาลีเมื่อแปลภาษาไทยเราคือความอดใจความยั้งใจ ในระหว่างการครองเรือน ถ้าเราไม่มีการอดใจมีความยั้งใจเบรกใจแล้ว ก็มีการทะเลาะกันได้เบาะแว้งกันได้ ถ้าเราไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งพอเบาะแว้งกันได้ให้ครอบครัวก็มีความสุขความอดใจ เบรกใจ เพราะคนเราเมื่อมันไม่ดีเสมอไป บางครั้งใจเรามันก็ดี บางครั้งมันก็ไม่ดีใจเรา นั่งอยู่นาทีหนึ่งคิดร้อยแปดพันพันประการ ฉะนั้นเราต้องมีความเบรกใจเหมือนกับ เรามีรถนี่แหละมันมีเบรก ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ชนอะไรได้เพราะเบรกไม่มีใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเรามีเบรก การทะเลาะเบาะแว้งกันในระหว่างครอบครัวเราก็ไม่มีอาการเกิดขึ้นแล้ว ให้ทำคุณธรรมข้อสองต่อไปคุณธรรมข้อสามขันติขันติเป็นภาษาบาลีเหมือนกัน เมื่อแปลภาษาไทยเราคือความอดทนแล้วอดกลั้นอดทนด้วยอดกลั้นด้วย อดทนต่ออะไรอดทนต่อความไม่สบายกายไม่สบายใจอดทนต่อความเสียใจอดทนต่อความเศร้าใจอย่างนี้เป็นต้น บางครั้งบางคราว บางสามี พูดไปกำลังมีความโกรธอยู่ อาจจะพูดสูงๆต่ำๆว่าปัญญาไม่พอใจปัญญาก็อดเอาไว้ ทนเอาไว้ เบรกเอาไว้คนก็ต้อง ข่มใจเอาไว้ หรือทางสามท่านปัญญาพูดไปยังปัญญาทำมีความ